สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับครับวันนี้ครับก็รีวิวนะครับจัดส่งนะครับพ่อหนุ่มรูปหล่อนะครับเป็น อิเซกิ นะครับ NT 540นะครับรถ 40 แรงเทอร์โบชาร์ปครับตัวนี้นะครับพร้อมอุปกรณ์ใหม่นะครับครบชุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผานพรวนนะครับเราก่อเป็นผานพรวนของ PT ประโยชน์แทรกเตอร์นะครับตัวนี้นะครับผานไถอัจฉริยะครับใบ 22 นะครับ 522 นะครับพร้อมกับ โรตารี่คุณภาพครับความเทคนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำครับนะครับตัวนี้นะครับหัวเกียร์ใหญ่รอบทดดีนะครับไม่กินรอบเครื่องครับตัวนี้จัดส่งนะครับให้ลูกค้านะครับที่ อำเภอน้ำโสมนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับไปในจังหวัดของตัวเองครับนะครับตัวนี้มีปรับสภาพครับนะครับใส่หน้ากากซิ่งนะครับใส่ท่อซิ่งให้นะครับสวยๆหล่อๆเลยครับ สีนะครับ ทำสีใหม่นะครับคันล่างใหม่นะครับสีหัวสีเดิมครับชุดสีหัวสีเดิมนะครับ ยางเดิมนะครับยางเดิมยางสวย4เส้นครับคันนี้นะครับหล่อๆเลยครับชั่วโมงนะครับ643 ชั่วโมงครับ643 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้วางใจนะครับเลือก สั่งซื้อนะครับสั่งจองนะครับสินค้าคุณภาพจากทีมงานของเรานะครับ วันนี้ก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับปรับสภาพแบบนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนัดมาได้โดยตรงนะครับที่ 091 ครับ 8611191 ครับ 091 861 1191 นะครับสินค้าคุณภาพนะครับไม่เก๊แน่นอนครับการันตีคุณภาพนะครับโดยทีมงานณัฐแทรกเตอร์นะครับหน้าร้านเรา3ฝั่งครับ นะครับ ฝั่งออฟฟิศนะครับแล้วก็ฝั่งผานยกล่องนะครับอุปกรณ์เราจัดเต็มครับนะครับไม่ว่าจะเป็นโรตารี่นะครับผานพรวนยกล่องขุดมันนะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องปลูกอ้อยนะครับ มีครบทั้งหมดเลยนะครับมีมาที่นี่นะครับจบที่เดียวครับเมืองวังสามหมออุดรธานีครับขอบคุณครับ เป็นอีกวะเป็นได้อีกวะ เออ เอาโก้ลง โก้คันนี้กดลง งาน รถเรียบร้อยครับ รอรับสินค้าปลายทางได้เลยครับ พร้อมออกเดินทางนะครับ